สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวคุณเหมียวนะคะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำชาเขียวนมค่ะ สูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีผงชาเขียวนะคะ วันนี้ใช้เป็นชาตรามือค่ะ น้ำตาลทราย นมข้นหวาน นมข้นจืด แล้วก็นมสดค่ะ เรามาเริ่มชงกันเลยนะคะ ตวงผงชาเขียวนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำร้อนค่ะ 120 ml ค่ะ คนประมาณ 1 นาทีนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรสำหรับชงแก้วต่อแก้วนะคะ ถ้าเราแช่ชาเขียวไว้นานมันก็จะทำให้ชามีรสฝาดนะคะ มิฉะนั้นห้ามเกิน 1 นาทีค่ะ โอเคค่ะ กรองกากชาทิ้งไปนะคะ โดยใช้ถุงชงชาแบบนี้ค่ะ พอได้น้ำชาแล้วก็มาเริ่มชงกันเลยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ละลายนะคะ สูตรนี้ครีมเทียมไม่ใส่นะคะ ถ้าใครอยากใส่สามารถใส่ได้เลยค่ะ นมข้นหวานค่ะ 30 ml นะคะ นมข้นจืดค่ะ 20 ml ค่ะ แล้วก็นมสดค่ะ 30 ml นะคะ ใช้ก้านปั่นฟองนมนะคะ ปั่นเพื่อให้ได้เนื้อที่ละเอียดนะคะ เตรียมน้ำแข็งใส่แก้วนะคะ แก้วใช้เป็นแก้ว22ออนซ์ค่ะ เทชาเขียวลงไปเลยค่ะ ราดด้วยนมสดนะคะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ โอเคค่ะ แก้วนี้ขายอยู่ที่ราคา 25-30 บาทนะคะ แล้วแต่ทำเลที่ขายหรือว่าต้นทุนวัตถุดิบที่ซื้อมานะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ